สวัสดีครับ เมื่อวานเมื่อวานทำคลิปลบแล้วลบอีก จะทำดี ไม่ทำดี ทำก็ทำ ไม่ทำดีกว่า ไม่เอาลบดีกว่า มันก็จะคลิปอะไร หากไม่ใช่คลิปอนุทินเละคาจอ ก็มีอย่างที่ไหน มีอย่างที่ไหนที่ไม่รู้ว่าตนเองเป็นเจ้าของกระทรวงไหน สงสัยลืมปรึกษาพ่อ พ่อซึ่งเคยเป็นรัฐมนตรีกระทรวงนี้มาก่อน เพราะไม่ศึกษา เพราะไม่ปรึกษาจึงไม่รู้ ไม่รู้ว่ากระทรวงนี้คือกระทรวงที่หินที่สุด กระทรวงที่จัดการยากที่สุด กระทรวงที่รัฐมนตรีเจ้าของกระทรวงหงายท้องไม่เป็นท่ามาแล้วนักต่อนัก ไม่ดูตัวอย่างเจ เจเว่นเนี่ย เจเว่นเนี่ยเป็นตัวอย่างที่ดี มันต้องหลั่นล้าแบบเจเว่น ชอเลาะกับสายข่าวที่ติดตามอย่าว่างเว้น เอาละลุงไม่พูดดีกว่า ลุงกลัว มีดหมอที่ว่าคมยังสู้ปากหมอไม่ได้นะครับ ลุงยังไม่เสียสติ ลุงไม่เอาด้วย ลุงจะไม่ยุ่งด้วย และโดยเฉพาะยามนี้ ยามนี้ประเทศต้องการความสามัคคี ต้องยอมยอมกัน ต้องไม่แตกแยก ทุกคนต้องร่วมไม้ร่วมมือกัน ที่มันมีปัญหาก็หยุดก็อภัยกันไป อย่าถือโทษโกรธกันเลยครับ ครองสติไว้ให้ได้ อย่าสาวกันไป อย่าสาวกันมา รู้ว่าทุกคนต่างก็เหนื่อย ต่างก็ล้ากันไปตามๆกัน แต่อย่าต้องถึงกับขู่ถอดเสื้อกาวกันเลยครับ อ่านหลังกลับมา กลับมาครองสติตนเอง อย่าเอาชีวิตคนป่วยมาต่อรองกัน นั่นไม่ใช่มืออาชีพ อย่าให้คนตายต้องลุกขึ้นมาแสดงความดีใจที่ตนเองตายไปก่อน พอกันได้เลยครับ ทั้งกองเชียร์ ทั้งกองหนุน หยุดกระพือ อย่าเพิ่มเชื้อ อย่าเร่งไฟ ใครถูกใครผิด แสวงหาความจริงกันเอาเอง สรุปกันเอาเอง ขออย่างเดียว ขออย่างเดียวว่าอย่าส่งเสียงออกมาเลยครับ เอาความจริงนั้น เอาข้อเท็จจริงที่สรุปได้นั้น ไว้ในใจตนเองกันดีกว่าไหมครับ อย่าสร้างปัญหาเพิ่มเลยครับ ปัญหาที่มีอยู่มันหนัก มันมีมากพอเกินที่เราจะรับไหว อย่าเพิ่มปัญหาเลยครับ บอกตรงๆ บางครั้งก็หดหู่เหมือนกัน ในการทำงานมันก็ต้องมีการกระทบกระทั่งกันบ้าง มันเป็นเรื่องธรรมดา เพียงมองหน้าแล้วยิ้มพยักหน้าให้กันมันก็ควรจะจบ จบได้เลยนะครับ เมื่อกี้ลุงเอ่ยถึงเจเว่นอืมก็นึกได้ ก็นึกถึง การโพสต์การเขียนของนาง ที่นางได้โพสต์ขอบคุณรัฐบาลที่ทำตามคำแนะนำของพรรคของนาง ลุงว่านางนี้ใช้ได้เลย ลุงไม่รู้จะเรียกจะอ้าง การกระทำเช่นนี้ว่าอะไรดี จะยกเอาธรรมะข้อไหนมาเทียบสำนวนไทยข้อไหนมาทาบ นึกไม่ออก หยิมหยิมหยิบชิ้นปลามัน ก็ไม่ใช่ เพราะนางไม่ใช่คนหยิมหยิม ยกตนข่มท่าน บางคนบอกว่าไม่ใช่ น่าจะยกหางตัวเองน่าจะเหมาะกว่า บางคนว่าไปนั่น แต่ก็ช่างเถอะครับลุงไม่ได้สนใจลุงไม่ได้สนใจยายนี้อยู่แล้ว เพราะขนาดงานสำคัญของคนไทยทั้งชาติ นางทำอะไรลงไป นางทำอะไรลงไป ทำอะไรถึงกับต้องมานั่งร้องห่มร้องไห้ ทำอะไรลงไป ทำไมคนไทยยังจดยังจำไม่รู้ลืม ว่าจะไม่สนใจนาง กลับมาเจอพรรคพวกของนางอีก แหม บอกว่าไม่อยากนึกถึงภาพอิตาลี พูดเพียงเท่านี้ พูดเพียงเท่านี้พูดออกมาเช่นนี้ ใครๆก็นึกออกใครๆก็นึกได้เลยว่าคนพรรคการเมืองนี้เขาคิดอะไรกัน ต้องการอะไรกันต้องการให้คนไทยไปถึงจุดไหน เพื่อจะกำจัดใคร คนอื่นเขารู้ทัน เขารู้เท่าทันความคิดของพวกคุณดีครับ คิดเอาซากคิดเอาร่างไร้วิญญาณมากองทับซ้อนกัน เพื่อตนเองจะได้ปีนป่ายไปสู่จุดที่ตนเองต้องการ มันโหดร้ายไปไหม มันโหดร้ายเกินไปไหม อย่าลืมสิครับว่า ซาก ร่างไร้วิญญาณเหล่านั้น มันคือคนไทยด้วยกัน ว่าพรรคการเมืองหนึ่ง แล้วนี่มันพรรคการเมืองไหนวะ ใช้คำว่าคณะ ตกลงว่าคณะลิเกหรือคณะละครหรือคณะมายากล รัฐบาลประกาศใช้พรกฉุกเฉิน เขียนมาได้ไง พูดมาได้ไงว่ารัฐบาลประกาศใช้พรกฉุกเฉิน นั่นเพราะคงไม่รู้ไม่ทราบไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจในเรื่องของกฎหมาย ที่เป็นจุดอ่อนของคณะนี้ จึงพ่นออกมาเช่นนั้น เพราะใจอกุศลด้วย จึงเข้าไม่ถึงในความรู้ ไม่ได้รู้ไม่ได้เข้าใจอะไรเลย แล้วอยากโชว์ แล้วอยากอวด พรกฉุกเฉิน หรือที่เรียกให้เต็มก็คือ พรกบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉิน สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด คือพรกนี้ มันมีอยู่แล้วตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด โน่น มันคือประกาศใช้มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด โดยทักษิณชินวัตรเป็นผู้รับสนองพระบรมราชโองการ มันมีอยู่แล้ว รัฐบาล โดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี ไม่ต้องประกาศใช้อีก เพราะได้ประกาศใช้มานานแล้วในราชกิจจานุเบกษา ประกาศใช้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด โน่น ที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีประกาศนั้น มันคือประกาศสถานการณ์ฉุกเฉิน ประกาศตามอำนาจของพรกนี้นะครับ จะโชว์ไปถึงไหน จะโชว์จะอวดก็เอาไว้มันถูกต้อง เปิดอ่านให้เข้าใจค่อยมาอวดค่อยมาโชว์ไม่มีใครเขาว่า อย่าเอาคำว่าอาจารย์ของตนเองมามั่ว มาพูดผิดๆให้สังคมเข้าใจผิดตามไปด้วย โอเคนะครับ วันนี้ วันนี้ใจไม่นิ่งพอ แกว่งไปมา จึงไปขอสรุปในทุกเรื่องราว สวัสดีครับ